เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ Jurassic World The Game ในช่องพี่เนี่ยก็ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่เจ็ดร้อยไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ วู้ ว้าวว้าวครับผมทุกคนโอ้โหพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะตั้งแต่เล่นวันแรกครับผมที่พี่แบบก็เล่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอะไรแบบนี้ครับผมจริงๆไม่ได้เล่นจริงจังด้วยนะสรุปติดดิ <laughs> เล่นมาจนถึงปัจจุบันครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยไม่เป็นคนไม่ได้ทำเกมหรืออะไรตามกระแสอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเกมไหนที่พี่ไม่ได้เล่นแล้วก็คือเออพี่อาจจะแบบเบาๆลงเบื่อๆขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่า Jurassic World The Game เนี่ยมันก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเหมือนเลี้ยงไดโนเสาร์อะพี่ต้องเข้ามาเลี้ยงมันทุกวันครับผมถ้าเกิดพี่ไม่เลี้ยงมันมันจะตายอะไรแบบนี้ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นครับผมก็เลยเข้ามาทุกวันเนาะแล้วก็โหกี่ปีแล้วที่พี่เล่นมา ห้าถึงหก ปีนะผมก็อย่างที่บอกไปพี่ไม่ได้เติมนะผมก็เติม วี ไอ พี แค่ช่วงแรกๆเนาะเดือน สองสาม เดือนแรกนะผมแล้วก็นอกนั้นเขาสนับสนุนนะผมส่วนตัวเนี่ยเขาไม่เคยให้นะตัวพวกนี้พี่เลี้ยงมาทั้งนั้นนะผมทุกคนไดโนเสาร์ในบ้านพี่เนี่ย อี พี ที่เจ็ดร้อยพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยจริงๆมันมันก็ทัวร์หลาย อี พี แล้วนะดีเป็นไงอันนี้จะเป็นโซนของพวกไดโนเสาร์กินพืชนะผมกำลังหลับเลยกำลังหลับเลยไม่อยากปลุกฮะกำลังนอนช่วงนี้ <laughs> กำลังกินกำลังนอนแล้วโซนนี้พี่จะเอาเป็นพวกแบบว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะผมนี่จะเป็นพวกโซนพวกสัตว์โลกล้านปีครับผมทุกคนถ้าเข้าไปในโดมเราก็จะเห็นสัตว์โลกล้านปีนะผมแต่ว่ามันไม่ได้เอาออกมากระจัดกระจายอะไรแบบนั้นเนาะมันก็จะอยู่รวมกันครับผมทุกคนนี่แรดม่วงวิบวับครับผม <laughs> พี่มีเหมือนกันนะเว้ยสัตว์โลกล้านปีอ่ะเออมีงูยักษ์ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งสัตว์โลกล้านปีมีสองตัวเนาะสำหรับม่วงวิบวับครับผมนี่แมมมอสแรดนะผมพวกนี้พี่ยังไม่ได้เอาขึ้นร่างสองหรือว่าอะไรเนาะจริงๆ ดี เอ็น เอ เกมเนี้ยมันต้องบริหารให้ดีต้องบอกเลยว่าต้องบริหารให้ดีเลยครับผมสำหรับ ดี เอ็น เอ เพราะว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจำเป็นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะผมสำหรับการใช้งานนะแล้วก็พี่จะซื้อในช่วงที่มันแบบลดราคาเท่านั้นถ้าไม่ลดราคาพี่ก็ไม่อยากซื้อเพราะว่าถ้าเอาจริงๆซื้อแบบจำนวนเต็มใช่ไหมดูราคานะผม เจ็ดหมื่น อย่างเงี้ยโอ้โหถ้าไม่ลดเหลือสักหกหมื่น ห้าหมื่นอย่างเงี้ยก็ซื้อกันไม่ไหวครับผมกว่าเราจะเก็บมาได้นะผมเกมนี้มันก็ต้องแบบบริหารกันนิดหน่อยนะผมอันนี้เน้นพาทัวร์เกาะเลยเนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องของพวกไดโนเสาร์นะผมจริงๆวิธีทำเงินให้ได้เยอะพี่อธิบายไปในตัวเลยแล้วกันนะผมทุกคนวันนี้คงไม่ได้ตีแพ็คไม่ได้อะไรนะผม อี พี นี้จะพาทัวร์บ้านทัวร์อะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยเวลาไดโนเสาร์ทำไงให้ได้เงินเยอะทุกคนในส่วนเนี้ยพี่จะเอาเสาพวกเนี้ยมาตั้งครับผมเสาแบบเนี้ยมันจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ตั้งหลายเสาครับผมอ่าพี่ตั้งหลายเสาเห็นไหมเนี่ยที่ตั้งอยู่เนี่ยตั้งรอบๆนะผมแนะนำว่าตั้งรอบๆพวกไดโนเสาร์ที่ทำเงินให้ได้เยอะเพราะก่อนหน้านี้เมื่อก่อนพี่เคยไปตั้งในพวกแบบว่าสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันได้เงินน้อยเอาจริงๆนะมันได้เงินน้อยจริงๆครับผมนี่อ่าเราก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมฟืบแล้วก็เอามาตั้งครับผมจะโยกไปทางไหนก็ได้เนาะเวลาทำปุ๊บจับโยกครับผมพี่ไม่รู้จะทำอะไรให้มันพิเศษดีอ่ะ อี พี เจ็ดร้อยตอนแรกจะขึ้นม่วงวิบวับก็ไม่ทันดิ <laughs> มันไม่ทันนะมันเจ็ดร้อยแล้วครับผมทุกคนก็แนะนำถ้าจะหาเงินได้เยอะเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ได้น้อยเนาะมันก็ได้น้อยครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆไปถ้าเรามีไดโนเสาร์เยอะๆครับผมปลุกเลยนี่อันนี้จะเป็นโซนไดโนเสาร์กินเนื้อครับผมพี่ทำคลิปแนวอธิบายอะไรพวกนี้ไม่เก่งหรอกแต่ก็มีคนอยากให้พี่ฮะช่วยแนะนำผู้เล่นใหม่ทีอะไรอย่างนี้ทีพี่เน้นแบบแนวเหมือนเพื่อนคุยกันอะเราแบบเพื่อนคุยกันดีกว่าเนาะพี่ไม่มาวิเคราะห์แบบคลิปอะไรขนาดนั้นครับผมเพราะพี่ไม่ได้ถนัดทำคลิปแนวนั้นนะถ้าเล่นเกมแบบแนวเก่งช่องรองเนี้ยพี่ก็ไปแนวเก่งเลยใช่ไหมนายแนวโหดไปเลยวิเคราะห์อะไรพวกสรุปข้อมูลพี่ไม่มีครับผมทำไม่ค่อยเป็นจริงๆพูดไม่ถูก <laughs> แล้วนี่จะเป็นโซนนกครับผมอ่านกเอี้ยงครับผมจริงๆพี่ควรจะปลูกทุกตัวเลยใช่ไหม ฟังเสียงเหรียญกระทบกันหน่อยนะทุกคน <laughs> อาจจะแบบไปนี่หน่อยอันนี้พี่เอาพวกกินพืชมาพี่เอาพวกกินพืชเฮ้ยยังไม่ได้รีวิวตัวใหม่เลยดีกว่าตัวนี้ได้มาใหม่ครับผมได้มาจากตรงนี้ทุกคนได้จากไหนนี่ ตรงช่วงเนี้ยทุกคนทำด้วยนะผมพี่ลืมบอกเลยช่วงนั้นนะพี่ทำคลิปอธิบายไปแล้วแต่คลิปมันดันเสียแล้วพี่ก็ไม่ได้ทำต่อเลยพวกนี้ครับผมมันจะเป็นตัวที่แบบให้เราทำ quest quest ในเรื่องของการเห็นไหมมันจะมีฟักไข่ครับผมแต่ละตัวเนาะพี่อธิบายเร็วไปหรือเปล่ามันก็พอเข้าใจนะผมสมมติถ้าพี่อ่าอยากได้ลินเชเนียใช่ไหมลินเชเนียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวปลดล็อกในเรือใหญ่ครับผมถ้าเราทำ quest เราจะได้ซองนี้ซองนี้มันจะเอาไปทำอะไรครับผมก็ไปแลกตัวลินเชเนียนะผมแบบปลดล็อกเลยโดยไม่ต้องทีทัวร์นาเมนต์เนาะก็จะสุ่มได้สองตัวนี้ครับผมห้าสิบ ห้าสิบนะผมก็ได้ชัวร์ legendary ระดับสองได้ชัวร์เลยนะคือมันไม่ได้แบบเฮ้ยต้องไปลุ้นอะไรนะผมนี่ อันนี้ก็ได้เห็นไหมครึ่งบกครึ่งน้ำหรือ Giga Gen สองว้าวว้าวครับผมทุกคนคือมันได้แบบ regen ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ใช่ได้แบบน้อยๆด้วยได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแค่ฟักไข่ตามมันอ่ะพี่ทำให้ดูแองกิโลมันต้องการไข่แองกิโลใช่ไหมอ่ะเราก็ฟักแค่นี้เองเห็นไหม ก็ไม่มีอะไรครับผมเงินเขียวตัวหมดเพราะไอ้ ทัวร์นาเมนต์มหาเทพคอมปี้เนี่ยแหละแล้วมันต้องการอะไรอีกครับผมบัปปี้สเตโกฟักไข่สเตโกเราก็ฟัก อ้าวชิปละ <laughs> เดี๋ยวดูจะทำยังไงเงินเกี่ยวตัวโบสโอ้โห นี่ครับผมก็ทำอย่างที่บอกครับถ้าเราฟักไข่สามตัวนี้ครับผมเรากดไปที่เครื่องหมายที่มันไปทางขวาเห็นไหมเออกดเข้าไปเลยครับผมเดี๋ยวมันจะนำทางไปให้เราฟักเองถ้าทำครบสามตัวเราจะได้ซองครับผมอ่ามันจะได้ซองนี้มาแล้วก็ให้สุ่มนะผมระหว่างตัวครึ่งบกครึ่งน้ำหรือว่าจะได้กิก้านั่นเองครับผมพี่ทำมาแล้วพี่ก็เลยได้ตัวนั้นมาไงทำแบบนี้ครับผม quest ใหม่เนาะก็ไม่ยากครับผมไม่ยากแล้วรอบที่สองนะผมบอกเลยว่า mission ที่สองเนี่ยมันมันทำสูงสุดได้เจ็ดซองนะผมเห็นไหมข้างบนเนี่ยหนึ่งทับเจ็ดครับผมเล่นในมือถือมันไม่มีเมาส์คลิกนะเห็นไหมหนึ่งทับเจ็ดข้างบนตัวรูปบัมปี้นะผมคือถ้าเราทำแล้วใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นขั้นที่สองครับผมขั้นที่สองมันก็ไม่ได้ให้ฟักไข่อย่างนี้นะเหมือนรอบรอบนั้นพี่จะแบบว่าพอเราฟักแองกิโลมาใช่ไหมมันก็จะแบบให้รวมร่างแองกิโลเป็นเลเวลสองรวมร่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมถ้าทำไปถึงเลเวลเจ็ดก็น่าจะแบบถึงเลเวล max ครับผมแล้วก็จะได้ซองเนี่ย เจ็ดซองเลยนะเว้ยทุกคนว้าวว้าวครับผมนี่ก็คือ quest สำหรับพวกนี้เนาะส่วนเอาจริงๆ quest level เนี่ยตอนพี่ขึ้นมาเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะผมตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมี quest อะไรบ้างแล้วเนาะก็ quest เก่าๆสมัยก่อนพี่ก็ทำมาหมดแล้วพี่แนะนำเลยนะผู้เล่นใหม่ครับผมทำ quest level ขึ้นเร็วที่สุดไม่ว่าด้วยอะไรทั้งสิ้นครับผมไม่ว่าคุณจะแบบเพิ่มไดโนเสาร์เข้ามาหรืออะไรก็ช่างอ่ะจริงๆแล้วทำ quest นะผมมันจะเลเวลขึ้นไวสุดตอนแรกช่วงนั้นที่พี่ไม่ได้แบบเน้นทำ quest นะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ไม่ได้เน้นเลยครับผมเลเวลไม่ขึ้นสักทีมีไดโนเสาร์เพิ่มเยอะมาแค่ไหนมันก็ไม่ขึ้นแล้วดีครับผมแต่พอทำ quest ไปเรื่อยๆขึ้นพืบขึ้นพืบครับผมทุกคนก็แนะนำทำ quest กันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ mission ตรงนี้เนาะนี่เข้ามาที่หน้าตะลุงคนนี้แหละ <laughs> แล้วก็ ดี เอ็น เอ แดงหายังไงครับผมนี่เรามาดูตรงนี้ครับผม เอส ดี เอ็น เอ นะครับผมมันก็ให้ทำ quest เหมือนกันมันก็จะบอกนะผมมันจะให้ทำอะไรนะผมเห็นไหม Complete Battle Event นะผมก็คือกดเข้าไปเลยถ้าเราไม่รู้จริงๆกดเข้าไปครับผมอ่ะ เมื่อก่อนมันจะมีแค่ mission เนาะนี่กดเข้าไปครับผมทางขวาที่เป็นลูกศรอ่ะมันก็จะเด้งไปหน้าทำภารกิจนั้นเลยครับผมก็คือมันให้ทำตีแพ็คให้เสร็จนั่นแหละแล้วก็จะได้ เอส ดี เอ็น เอ สีแดงมาเนาะแล้วก็จะเป็นวันเสาร์นะผมวันเสาร์ช่วงวันเสาร์เนี่ยก็จะเก็บ เอส ดี เอ็น เอ ได้มันจะมีแพ็ค เอส ดี เอ็น เอ มาให้นะผมแล้วก็ถ้าอยากได้ ดี เอ็น เอ อื่นๆกดนี่ครับผม Change เอส ดี เอ็น เอ ครับผมเห็นไหมมันก็จะแบบเปลี่ยนได้ด้วยนะผมอ่าเราไม่อยากได้คาโปชูคัสเราอยากได้ตัวอื่นเป็นไดเมโทดอนอย่างเงี้ยเราก็กด confirm ไปเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนแล้วครับผมเราอยากรับอะไรก็รับตัวนั้นครับผมแค่นั้นเองอ่านี่พอเข้าใจนะผมสำหรับ เอส ดี เอ็น เอ นี่คือเราคุยกันเลยนะเว้ยพี่เน้นแบบคุยกันเลยนะไม่ได้แบบมาทำคลิปสรุปจริงๆจังๆครับผมแต่มีคนอยากให้ทำเหลือเกินแล้วสำหรับแพ็คบอสนะผมก็นี่ครับผมการทำ quest เหมือนกันแพ็คบอสเรามาดูตรงนี้ครับผมที่ บี ดี เอ็น เอ เห็นไหมอ่าเข้ามามันจะอยู่ใน mission เหมือนกันนั่นแหละอันนี้จะเป็น quest เก็บเลเวลครับผมอันนี้จะเป็น quest เก็บ เอส ดี เอ็น เอ ครับผมส่วนอันนี้จะเป็น quest เก็บ บี ดี เอ็น เอ ครับผมเป็นสีส้มนั่นเองฮะแล้วก็ทำ quest ตามเขาบอกนะผมเปิดแพ็คหกแพ็คครับผม complete code สิบเก้า หนึ่ง time อันนี้คืออะไรนี่ตรงนี้ที่มันไม่บอกใช่ไหมก็คือเวลาที่ไดโนเสาร์ร้องอ่ะที่มันร้องออกออกว่ะ พี่ฮะไดโนเสาร์ก็ร้องอย่างนั้นเหรอฮะเวลาไดโนเสาร์ร้องหนักๆครับผมนั่นแหละช่วงนั้นนะครับผมที่เราจะเก็บไอ้ตรงนี้ได้ครับผมโค้ดสิบเก้านะก็พยายามกดตุ่มนู่นนี่นั่นนะผมทำให้มันได้นะมันก็จะได้ตรงส่วนนี้มาครับผมแล้วก็เพชรห้าเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น เหมือนการเลี้ยงเหรอเดี๋ยวลองกดจิ้มเข้าไปดิ ฟึบอย่างนี้นับไหม อย่างนี้เขาเรียกนับไหม <laughs> ตัวคนสอนนี่ไงทุกคนเห็นไหมแค่กดจิ้มห้าตัวผมไปที่ไดโนเสาร์แล้วกดจิ้มกดจิ้มเพื่อให้น้อนแบบว่าอ่ะอินโดแรปเตอร์ท่าหน่อยจิ้มเขาหน่อยวันนี้ไม่เคยจิ้มก็ได้จิ้มหน่อย <laughs> ดีให้น้องเขาอ้อนนะผมให้น้องเขาอ้อนนะโอเคครับผมแค่นั้นเองเห็นไหมเราก็จะได้รับ quest แล้วครับผมอันนี้เก็บ prize drop prize drop เนี่ยหาจากไหน prize drop หาจากตรงนี้ครับผมนี่ทุกคนก็สำหรับ วี ไอ พี คงจะมีช่องสุดท้ายครับผมหรือว่าคนที่ไม่เป็น วี ไอ พี ก็น่าจะมีแค่สามช่องใช่ไหมเราก็เลือกดูช่องแรกเนี่ยก็จะให้ดูโฆษณาครับผมหรือช่องสองให้ใช้เงินเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบเหมือนมันสุ่มเนาะอ่ะพี่กดให้ดูจริงๆพี่ไม่อยากได้เบคิโอหรอกกดตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยแล้วกดได้ผมมันก็จะเสีย เจ ดับเบิลยู หนึ่งอันเพื่อแลกกับหนึ่งการ์ด เพื่อมาสุ่มนะผมสักประมาณทุ่มหนึ่งสักประมาณทุ่มหนึ่งนะผมมันจะให้มีการสุ่มเกิดขึ้นนะอันนี้ อันนี้มันรับของข้างล่างเฉยๆนะไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> การสุ่มเบคิโอขึ้นมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ได้นะพี่บอกเลย ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจริงๆครับผมพี่ไม่ค่อยได้จากไอ้พวกนี้เลยครับผมถึงพี่จะกดไปสิบใบก็จริงพี่เลยไม่ค่อยกดไงถึงพี่จะกดไปสิบใบอ่ะมันก็ไม่ได้ครับผมเสีย เจ ดับเบิลยู ฟรีๆช่วงหลังๆพี่เน้นเก็บ เจ ดับเบิลยู ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนนี้นะครับผมโอเคเข้าใจตรงกันเนาะนี่ข้างล่างครับผมถ้าเรากดถึง อ่าถ้าพี่กดเห็นไหมหลอดมันก็จะเพิ่มข้างล่างนะผมพอถึงมันก็จะได้รับการ์ดตรงส่วนนี้เนาะแต่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยได้สุ่มแล้วผมเปอร์เซ็นต์มันได้น้อยเกินนะจริงๆอ่าแล้วก็จะมีอะไรอีกอะตูต้องสอนอะไรอีกอะพวกบอสเหรอพวกบอสก็ไปดูคลิปบอสแล้วกันเนาะที่พี่ได้บอสตอนแรกก็พี่ก็จำไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> จำไม่ได้ครับผมว่าได้บอสมาก็เหมือนกับมันไม่ไม่ให้เก็บบอสได้เลยเก็บดีเอส้มนะผมแล้วเอาไปแลกบอสได้นั่นเองครับผมตอนนี้บอสโอเมก้าศูนย์เก้าพี่ก็ level max แล้วอ่าเป็นไงโอ้ level max แล้วนะเว้ยวุบวุบวุบคำรามด้วยวับวับว้า อย่างเท่ครับผมวันนี้เราจะบอกแบบครอบคลุมนะผมคลิปนี้จะไม่ตีนะอ่ะแล้วก็โรงอาหารครับผมโรงเนื้อหามาจากไหนจริงๆพี่ไม่รู้วิธีอื่นนะสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็หาจากตรงนี้เลยครับผมช่วงหลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเออ <laughs> มันไม่ค่อยได้ให้ไดโนเสาร์กินแล้วมันก็เก็บรวบรวมขึ้นมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ตรงอัปเกรดครับผมทุกคนใครมีเงินเขียวใครมีอะไรเก็บไว้ไม่ได้ใช้เอามาอัปเกรดครับผมเห็นไหมมันจะบอก สองแสนสี่หมื่น ต่อสี่ชั่วโมงนะ สองแสนสี่หมื่น เนื้อต่อสี่ชั่วโมงนะผมวันหนึ่งมันมีกี่ชั่วโมงอ่ะเราก็นับไปครับผมแน่ๆแหละได้วันหนึ่งอ่ะเป็นล้านครับผมอันนี้สำหรับของพี่นะแล้วพี่ก็เก็บมาเรื่อยๆในช่วงแรกๆมันมีแค่นี้จริงๆพี่ถึงบอกว่าพี่ไม่รู้ว่าจะตอบคนที่หาเกี่ยวกับพวกแบบพี่เนื้อหายังไงให้ได้เยอะๆฮะเหรียญหายังไงให้ได้เยอะๆฮะจริงๆอาจจะมีบางช่องที่เขาสอนเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่ได้ไปดูช่องอื่นนะผมแต่อาจจะมีช่องที่เขาสอนลองเข้าไปดูนะผมเขาอาจจะบอกแนวทางการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็อาจจะช่วยได้ครับผมจริงๆของพี่เนี่ยตรงเรือต้องบอกว่าแนะนำตรงช่วงเรือเลยเรือเนี่ยมันมาช่วงหลังครับผมช่วงแรกๆพี่เล่นไม่มีครับผมเรือเล็กก่อนเอาเรือเล็กก่อนแล้วกันเรือเล็กเนี่ยจะเป็นการแลกของครับผมวันนี้พี่ก็แลกไปบ้างแล้วเนาะนี่มันก็จะมีกดแลกของถ้าคุณคิดว่าอันไหนมันคุ้มอันไหนมันได้กดแลกเลยครับผมเห็นไหมอันนี้มันก็จะแลกกับเนื้อสามล้าน คิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับ jungle ตัวหนึ่งไปแลกกับเนื้อสามล้าน มันอาจจะมีแบบว่าเหรียญพี่เคยละเหรียญยี่สิบล้านเหรียญห้าสิบล้านไปแลกกับเนื้อเป็นสิบ สิบล้านเลยก็ได้นะผมนี่วิธีหาเนื้อที่ได้เยอะยังไงช่วงนี้หาจากตรงนี้เลยครับผมแนะนำเลยบางทีก็มีได้เนื้อสามสิบล้านวันนั้นนะตกใจเลยครับผมแลกกับเงินเหรียญทองเจ็ดสิบล้านพี่ก็ไม่ได้อัดคลิปไว้หรอกทุกคนเนี่ย อ่าอย่างเงี้ยหายังไงเห็นไหมเอาการ์ดไปแลกอ่ะพี่แลกให้ดูเลยถ้าได้แล้วเรากด trade แค่นั้นครับผมทุกคนเราก็แค่เหมือนแลกของอะเอาจริงๆแล้วมันมาบ่อยเห็นไหมสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันเปลี่ยนทีทุกคนมาดูบ่อยๆครับผมมันอาจจะมีของดีแลกนะเว้ย อันนี้ดีมากครับผมและในช่องสองครับผมช่องสองเนี่ยมันจะต้องใช้การแลกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันเฉพาะจริงๆอ่ะเฉพาะเจาะจงจริงๆเอาเหรียญไปแลกกับตัวเหรียญไปแลกกับเนื้ออะไรอย่างนี้โดยเฉพาะครับผมวันหนึ่งก็ได้หนึ่งรอบครับผมทุกคนแต่พี่แลกไปแล้ว ไม่ได้เก็บมาบอกเลยแล้วก็สำหรับเรือใหญ่ครับผมมาพูดถึงเรือใหญ่กันบ้างครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยเขาจะให้แลกตัวนะครับผมโดยตอนนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีเนาะก็จะให้สี่ตัวครับผมเห็นไหมสี่ตัวทางด้านซ้ายมือครับผมแลกกับตัวทางด้านขวามือก็คือมันจะให้แลกครับผมถ้าเก็บครบตามที่มันบอกก็เอามาแลกได้เลยบางคนอยากจะได้ตัวทางขวามือครับผมอย่างเวโรซีแรปเตอร์ gen สอง T-Rex gen สองครับผมบางทีมันซ้ำเนาะมันซ้ำเยอะครับผมมันก็เนี่ยเอามาแลกตัวได้ถ้าเราเก็บครบครับผมนี่ล่าสุดมีมหาเทพบัมปี้เห็นไหมมหาเทพบัมปี้มาครับผมเป็นตัวพิเศษก็ต้องการตัวเท่านี้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากปลดล็อกปลดล็อกคืออะไรปลดล็อกก็คือใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อได้เลยครับผมปลดล็อกอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพี่บอกก่อนอ่ะสไปโนแล้วกันสไปโนทุกคนโดยปกติเนี่ยถ้าเราอยากปลดล็อกนะมันจะต้องตีทัวร์นาเมนต์หนึ่งตีทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะผมหรือสองปลดล็อกจากเรือใหญ่เรือใหญ่เนี่ยก็มีการอัปเดตมาทีหลังนะผมซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีการอัปเดตแต่อย่างใดครับผมแล้วก็ถ้ามันปลดล็อกมันก็จะเห็นไหมมี ดี เอ็น เอ ให้ซื้อแบบนี้ครับผม เจ็ดพันสามร้อย จิ้มเข้าไปเราจะได้การ์ดนั้นมาทันทีซึ่งการที่เราจะต้องทำ level max นะผมเราต้องมีถึงแปดตัวแปดตัวด้วยกันครับผมเลเวลสิบ หนึ่งตัวบวกเลเวลสิบ หนึ่งตัวกลายเป็นเลเวลยี่สิบเลเวลยี่สิบบวกเลเวลยี่สิบกลายเป็นเลเวลสามสิบครับผมและเลเวลสามสิบบวกเลเวลสามสิบกลายเป็น level max โอเคครับผมอันนี้เราบอกผู้เล่นใหม่แบบกระชับมิตรเลยนะครับผมก็ต้องใช้ทั้งหมดแปดตัวแปดตัวคูณ ดี เอ็น เอ เจ็ดพันสามร้อย เมื่อกี้ไปนะฮะผมทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดไฮบริดนะผมเราก็ต้องเก็บสองตัวอย่างที่มันต้องการครับผมเวลาที่เราจะใช้ไฮบริดเนี่ยเห็นไหมไฮบริดก็จะมีสองร่างโดยบางตัวนะครับผม ก็จะมีการเก็บสไปโน gen สองให้ได้แล้วก็พาราซอ gen สองนะผมจน level max เราก็จะได้ไฮบริดตัวนั้นนั่นเองเอาไปผสมผสมก็กด evo นั่นแหละครับผมถ้าเป็นไฮบริดมันก็จะขึ้นตรงตรงโอเคเลยนะให้เรา fill นะผมทุกคนโหนี่ตูรวมเรื่องเลยนะเนี่ย <laughs> ตูบอกแบบรวมเรื่องเลยนะเนี่ยมีตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจอีกครับผมถ้าเกิดว่าอ่ะมีการเก็บเผลอพลาดเก็บนะผมโดยการกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้ปุ่มบุ๋มลงไปนั่นแหละแล้วมันเก็บไดโนเสาร์ทั้งแผงเลยนะผมไดโนเสาร์หายไปทำยังไงนี่มาอยู่ตรงนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้เลยครับผมนี่หน้าตาเหมือนฮอเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้มุมขวาสุดนะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้เลยครับผมทุกคนพี่หาตั้งนานเมื่อก่อนลองให้คนดูนะผมแล้วมันหายไปไหนอ้อมันอยู่ตรงนี้ครับผมทุกคนแล้วก็ไปอีกเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งเรากดตรงนี้ได้เลยครับผมหรือว่าเราจะเลื่อนไปทีละนิดก็ได้มันจะอยู่ทางซ้ายมือพี่จะบอกว่าเกาะเนี้ยอันนี้มันเป็นพวกของที่พี่ได้มาจากแลกเรือนะผมได้จากแลกเรือทั้งนั้นเลยเนาะก็ค่อยๆเก็บผสมมาแต่ถามว่ามันได้เงินเยอะไหมไม่ได้เงินเยอะเท่าไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์เก็บปึ้งเดียวสี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านเลยนะผมแต่อันนี้จะได้ล้านหนึ่งพี่เอามาแต่งให้มันสวยๆเฉยๆแหละคือมัน <laughs> ไม่มีที่ไว้ตูเลยเอามาไว้อีกเกาะครับผมส่วนของพวก วี ไอ พี เนี่ยก็จะมีตรงส่วนนี้ครับผม วี ไอ พี จะมีตรงนี้เนาะเก็บรายเดือนนะครับผมถ้าเราเป็น วี ไอ พี เดือนต่อเดือนไปเรื่อยๆนะผมมันก็ได้ของมา ก็จะมี อ่ะพี่ไปอธิบายในนี้เลยดีกว่า วี ไอ พี มันอยู่ตรงนี้ครับผมปึ๊บตามทันมาเดือนแรกครับผมเห็นไหมมันก็จะได้ในส่วนของ ดี เอ็น เอ ครับผม หนึ่งพันสองร้อย ต่อ สิบสอง ชั่วโมงครับผมก็ สิบสอง ชั่วโมงผลิต ดี เอ็น เอ หนึ่งพันสองร้อย สำหรับการเป็น วี ไอ พี เดือนแรกนะสำหรับการเป็น วี ไอ พี เดือนแรกนะครับผมส่วนเดือนที่สองเนี่ยได้ลงเนื้อผม สี่แสน สี่แสน เนื้อนะผมผลิตเนี่ยแต่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะต้องบอกว่าน้อยกว่าโรงผลิตที่มันให้มาตั้งต้นครับผมแต่ว่าก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้ามาเก็บทีก็ได้ สี่แสน อะไรประมาณนี้ครับผมวิเคราะห์พิจารณาเอาว่ามันคุ้มไหมนะผมทุกคนส่วนพี่ก็คิดว่ามันก็มันก็ดีถือว่า วี ไอ พี มันก็มีอะไรให้เพิ่มนะผมแต่ถามว่าดีเลยไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมส่วนอันที่สามนะผมจะเป็นโรง fill fill lab นะผมก็คือแค่มันแบบว่า fill ฟรีอ่ะมันไม่ฟรีดิมันก็เสียเงินเขียวได้ผมแต่มันก็ fill ขึ้นมาได้ครับผมโดยที่เราไม่ต้องรอเวลาเนาะอันที่สิบอันที่สี่นะผมเดือนที่สี่จะได้ผลิต เอส ดี เอ็น เอ นะผมสิบห้าแค่สิบห้านะทุกคนมันไม่ได้แบบโหเนี่ยเพราะเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าเลยได้ เอส ดี เอ็น เอ เยอะไม่ใช่ทุกคนสิบห้า สิบห้าเท่านั้นนะสิบห้าน่ะหนึ่งกับห้าเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะมันผลิตแค่สิบห้าอันนี้ตัวไม่คุ้มโอ้โหมันก็ผลิตมาได้แต่นั่นแหละครับผมมันไม่ให้แบบเหลื่อมล้ำกันมากครับผมอ่าเดือนที่ห้านะผมจะเป็นเรื่องของพลังงานพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นนะผมหุ้ยพี่อัดนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบจบแล้วเดี๋ยวคลิปเสียพลังงานนะผมในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้หนึ่ง เจ็ดวันเนี่ยมันจะได้หนึ่งอันเนาะในการรีฟรีครับผมเหมือนกับตัวเรารีอยู่อ่ะเพิ่งเอาไปสู้มาแล้วก็ใช้รีได้เลยครับผมรีฟรีอันนี้รีฟรีครับผมแต่ว่าเจ็ดวันนะถึงจะได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดือนที่หกครับผม extra slot จะได้สล็อตเพิ่มขึ้นมาของ เอส ดี เอ็น เอ ครับผมก็ได้สองอันอ่ะเก็บสมมติพี่เลือก Velociraptor อันนึงของโมโนอันนึงก็ได้สองอันครับผมส่วนเดือนที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นโลฟักไข่ฟรีนะผมขอไปเร็วๆเดือนที่แปดเนี่ยมันจะได้ของนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็อัพไอ เดือนมันจะเพิ่มของการ fill เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับผมเหมือนเพิ่มช่องอ่ะเดือนที่เก้านะผมก็เพิ่มช่องของ เอส ดี เอ็น เอ ครับผมเป็นสามตัวแต่ได้แค่สิบห้านะก็เหมือนเดิมครับผมได้แค่สิบห้าเท่านั้นต่อหนึ่งวันนะเดือนที่สิบนะครับผม โอ้ตูก็จำไม่ได้แล้วอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ได้การ์ดทอง การ์ดทองได้อะไร การ์ดทองได้ วี ไอ พี Pass ครับผม ได้ regen ระดับหนึ่งเนี่ยแหละไม่ได้สอง พี่จำได้ว่ามันไม่ได้สองนะหนึ่งพี่ยังบ่นอยู่เลย โอ้โห ตูมาถึงเดือนสิบตูได้ regen หนึ่งเนี่ยนะ จิน regen หนึ่งตูตีแพ็กตามทั่วไปก็ได้แล้ว <laughs> อันนี้ตูบ่นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็นี่ครับผมก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ดูเอาได้ผมเนี่ยเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยเหมือนจะได้ของแม่งไม่ค่อยดีแล้วครับผมเดือนที่เอ็ด สิบเอ็ดเพิ่มสล็อตกัน fill แค่นั้นครับผมสิบสองก็เพิ่มสิบสามก็เพิ่มไม่มีอะไรละมันสูงสุดที่สิบแปดครับผมมันแค่เพิ่มสล็อตอะเพิ่มสล็อตตรงไหนเวลา fill เห็นไหมอ่าเวลา fill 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 มันมีตัวไหนที่ยังไม่ได้ fill กันวะ อย่างนี้ฟึบ ต้องอย่างนี้เลยอะตัวต้องให้ดูขนาดนี้เลย <laughs> เนี่ยเวลา fill เห็นไหมมันจะมีช่องซ้ายอะผมกับช่องขวาให้ fill นะช่องขวาก็คือแบบ วี ไอ พี นะผมมันก็เพิ่มสล็อตขึ้นมาเห็นไหมแปดนะผมแปดรอบ fill ได้แปดรอบแบบฟรีๆนะผมแต่ว่าเจ็ดวันมันจะรีทีหนึ่งนั่นเองครับผมทุกคนโอเคเข้าใจประมาณนี้เนาะนี่อันนี้เป็นโค้ดสิบเก้าครับผมที่พี่เพิ่งบอกไปโค้ดสิบเก้าครับผมก็เล่นเพื่อที่จะเอา เอส ดี เอ็น เอ สีส้มมานั้นเนาะเผื่อใครไม่ทราบว่าเฮ้ยพี่ฮะโค้ดสิบเก้ามันคืออะไรเล่นแบบนี้ครับผมติ้ง โอเค นี่พี่อัดคลิปมานานมากแล้วนะผมพี่ต้องขออนุญาตขอตัวพอเพียงเท่านี้นะผมทุกคนพี่ว่าวันนี้พี่น่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของเกาะพี่แล้วก็เรื่องของอะไรที่คนอยากจะทราบโอ้ย <laughs> อันนี้อันนี้เราต้องลากพี่บอกไม่ถูกเหมือนกันมันต้องกะเอาแค่นั้นครับผมมันไม่มีทริคอะไรหรอกมันแค่กะเอาบางวงมันก็เร็วบางวงมันก็ช้าครับผมก็ให้จดจำในการเล่นเอาครับผมทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะครอบคลุมสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วพี่ขอโทษด้วยที่พี่อธิบายไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมแบบทำคลิปสรุปแบบเป็นช็อตช็อตช็อตไม่ได้เลยเราจะเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนคุยกันแค่นั้นเนาะพี่ก็บอกเล่าได้ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยทุกคนก็จะเก็บได้แล้วนะผมโค้ดสิบเก้าแล้วก็วิธีสุดท้ายอะมีอีกอันหนึ่งที่พี่อยากจะบอกหาการ์ดยังไงมาที่ข้างล่างของ map ครับผมนี่เข้าไปตรงนี้ วิธีหาการ์ดพี่บอกแล้วนะผมก็จะมีชาลีเอ็กโค เดลต้าแล้วก็เจ้าบูครับผมอยากได้การ์ดของใครกดเข้าไปครับผมการ์ดหนึ่งสองก็เรียงมานะผมจะได้ดีไม่ดีเนี่ยก็เรียงลงมาครับผมหนึ่งสองสามสี่อันสี่เนี่ยดีสุดนะผมมาหมุนการ์ดแบบนี้แหละแต่หมุนทุกครั้งมันก็จะเพิ่มเงินนะเห็นไหมมันก็จะเพิ่มการเสียเงินนะครับผมก็หมุนไปครับผมก็เนี่ยวิธีหาการ์ดนะครับผมครอบคลุมน่าจะหมดแล้วนะผมนี่ก็คือ อี พี เจ็ดร้อย ที่พี่อยากจะฝากทุกคนครับผมก็มีอันไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงครับผมก็คอมเมนต์ได้นะผมตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปไล่ตอบคลิปแล้วเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์มาจนไม่มีเวลาตอบคลิปเดี๋ยวพี่จะกลับไปตอบคลิปแล้วนะผมทุกคนยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมคลิปสรุปแนวนี้อาจจะไม่ถนัดขออภัยอย่างยิ่งนะผมก็ทำออกมาด้วยใจเลยนะสำหรับ อี พี เจ็ดร้อย ดีครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม